โอ้โห โชคชะตากำลังเข้าข้างคุณทันทีเพราะนั้นยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยนะ
อ่า เหมือนหมดเคราะห์เลยนะ
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะวัฏจักรชีวิตกำลังจะหมุนเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้น
อืม
อารมณ์ความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนทุกอย่างมันกำลังลงตัว
อืม
โอกาสและจังหวะโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมถุนคิดอยากทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีอะไรที่มันมีความเป็นไปได้ลงมือทำนะคะเพราะคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก
อืม โอ้
นะคะถ้าใครที่กำลังคิดจะเสี่ยงโชคก็อาจจะมีโชคอะไรดีๆเกิดขึ้น
อ๋อครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆดีๆและก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องงานคือการโยกย้ายปรับเปลี่ยน หัวหน้าเล็งเห็นผลงานสิ่งที่คุณทำเหนื่อยๆหนักๆมาเดือนนี้ดูเหมือนมันจะเกิดประโยชน์กับตัวคุณ
อืม
นะคนที่กำลังคิดอยากจะโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นผลงานกำลังจะโดดเด่นคนที่ทำธุรกิจการค้าการลงทุนจะเริ่มมีลูกค้าหมุนเวียนเข้ามานะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆก็ดูเหมือนก็
อืม อืม
ธุรกิจกำลังจะไปได้สวยนะถ้าเป็นเรื่องของการเงินค่ะชัดเจนว่าโชคเข้าข้างการนี้ช่วงนี้การเงินกำลังดีกำลังจะมีโชคต่างๆอาจจะมีโอกาสมีเก็บเงินเก็บทองได้ซื้อรถซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่มันมีมูลค่าสูงเกิดขึ้นถ้าใครกำลังเก็งกำไรหรือกำลังวางแผนเกี่ยวกับหุ้นทุนต่างๆเดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีเมถุน
อืม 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 อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะชัดเจนเจอเนื้อคู่แล้ว
โอ้
เดือนนี้ชาวราศีเมถุนคนที่โสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่
อืม
เจอพบปะพ่อแม่แต่ละฝ่ายแล้วรู้สึกลงตัวเจอแล้วอยากจะวางแผนอนาคตร่วมกันเลยทีเดียวถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว
อืม อื ม
อยากจะมีบ้านด้วยกันอยากมีครอบครัวอยากมีตัวเล็กตัวน้อย
อืม โอ้
วางแผนอนาคตที่มีความสุขร่วมกันนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะลงตัวในหลายๆเรื่องสำหรับชาวราศีเมถุน
อืม อืม ก็แสดงว่าเมถุนดวงเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
นะครับหมดเคราะห์หมดโศกสักทีหรืออาจจะมีโชคลาภนะอสังหาริมทรัพย์ของชิ้นใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟลุกมรดกที่ดิน
ไม่แน่เนาะ
เออ